สวัสดีครับเต๋าเศรษฐพงศ์นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนครับมาบอกรักแม่เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติปีนี้นะครับผมในแฮชแท็กนะครับผม Star Hunter บอกรักแม่นะครับผมก็อยากจะบอกคุณแม่นะครับว่าคุณแม่สู้ๆนะครับเพราะตอนนี้คุณแม่ของเต๋าก็เป็นพยาบาลนะครับที่ต่อสู้เป็นด่านหน้าที่ต้องรักษาผู้ป่วยโควิดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับแม่
อยู่ออฟฟิศครับ
ออฟฟิศที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์เหรอ
ครับผม
กินข้าวอยู่เหรอ
ใช่กินเสร็จกำลังเตรียมรับคนไข้
ก็อยากจะบอกรักคุณแม่นะครับ แล้วก็บอกให้กำลังใจคุณแม่ ให้คุณแม่สู้ๆ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับเรารักแม่นะครับ
สวัสดีครับคอปเตอร์นะครับ ก็อยากจะมาเชิญชวนทุกคนนะครับ ร่วมบอกรักแม่แบบออนไลน์ผ่านแคมเปญ STH บอกรักแม่ Challenge นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการบอกรักแม่แบบ New Normal เนาะในยุคที่สถานการณ์ภายนอกมันมีเรื่องของโรคระบาดอยู่นะครับ ก็อยากจะบอกแม่หลงเนาะว่ารักแม่มากๆนะ แล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆที่มีแม่คนเนี้ยคอย support ทุกๆอย่างเลย วันแม่วันไหนๆมันไม่ได้สำคัญเลย มันสำคัญที่ว่าทุกวันที่เตอร์มีแม่อยู่มันคือวันที่พิเศษที่สุดแล้วนะ เตอร์รักแม่นะ แล้วก็ขอเพิ่มเงินเดือนนะครับขอบคุณครับลาไปก่อน
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลลูก จ้า
อ่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี
คิดถึงแม่จริงๆก็เพิ่งวันเกิดแม่ไม่นานมานี้เองเนาะแต่ว่าก็ขออวยพรอีกครั้งละกันอยากให้แม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับลูกไปนานๆนะครับ
จ้า ก็ใกล้วันแม่แล้วแม่ก็ขออวยพรให้ลูกบ้างนะคะให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงพ้นจากโควิดโควิดหมดสักทีลูกจะได้มีงานมีเงินแม่จะได้อาศัยบ้าง
ไม่เรียกว่าอาศัยเรียกว่าเต็มใจให้มากกว่าเพราะว่าตอบแทนบุญคุณไงอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวไม่รบกวนแล้วมันดึกแล้วยังไงก็ขอให้แม่แบบพักผ่อนเยอะๆแล้วกันสุขภาพแข็งแรงสุดท้ายรักแม่นะครับ
ครับรักรักลูกเหมือนกันลูก ครับนะ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ว้ายตื่นเต้น
ครับวันแม่ปีนี้ก็ขอให้แม่ๆทุกคนมีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปราศจากโรคภัยนะครับ ขอให้โควิดไม่มารังควานนะครับ แล้วก็ขอให้ลูกๆเป็นลูกที่น่ารักเสมอไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกรักแม่ในวันแม่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ก็เนื่องในโอกาสวันแม่นะครับ ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงแม่นะครับ ไม่ได้เจอแม่นานมากแล้วนะครับผมก็หลายเดือนอยู่ครับ เพราะว่าไม่ได้กลับเลย เพราะว่าช่วงนี้โควิดหนักมาก ก็อยากจะให้แม่ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงแบงค์นะครับ เพราะว่าแบงค์สบายดีนะครับ ฉีดวัคซีนอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินให้ได้เยอะนะครับ ก็มีโอกาสก็ถ้ากลับได้ก็จะกลับไปหานะครับ ก็ช่วงนี้แค่อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆครับ รักแม่นะครับผม
สวัสดีวันแม่นะครับ ลูกคนไหนที่อยู่ไกลคุณแม่นะครับ ก็สามารถโทรไปบอกรัก หรือว่าส่งข้อความไปหาท่านได้นะครับ ส่วนลูกคนไหนที่อยู่ใกล้คุณแม่อย่างนี้นะครับ แล้วไม่กล้าบอกรักคุณแม่ตรงๆเนี่ยก็ทำอย่างนี้ได้นะครับ อืมรักคุณแม่นะครับ
เช่นกันจ้ารักลูกเหมือนกัน
ก็ขอให้คุณแม่ของทุกๆคนนะครับ มีความสุขนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะครับ คุณแม่ก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเจนนะครับผมวันนี้ก็จะมาบอกรักคุณแม่นะครับผมในโอกาสวันแม่นะครับเจนรักแม่นะครับ <laughs> ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้คุณแม่คิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับแล้วก็เจนก็จะเป็นลูกที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะฮะ <laughs> ครับจริงๆแล้วเจษกับแม่เนี่ยคุยกันแทบทุกวันครับผมแล้วก็บอกรักกันตลอดเวลาเลยนะฮะ ผมคิดว่าไม่ว่าจะวันไหนๆเราก็บอกรักคุณแม่ได้นะครับผม
สุขสันต์วันแม่นะครับผมขอให้แม่มีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆนะครับรักแม่นะครับ
เนื่องในโอกาสวันแม่นะครับผมกาดก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะแล้วก็รักแม่มากๆด้วยถึงแม้ไม่ได้เจอกันยังไงก็คิดถึงแม่เสมอนะครับ
สุขสันต์วันแม่นะครับก็ขอให้ปีนี้นะครับแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพดีๆนะครับผมใส่แมสด้วยนะครับแม่แล้วก็อยากจะให้แม่ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเลยแบงก์ก็ไม่ได้เจอแม่เลยนะครับผมก็เอาไว้โควิดดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับผมผมก็จะกลับไปหาแม่อย่างแน่นอนนะครับแบงค์รักแม่นะครับ รักแม่นะครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเนื่องในโอกาสวันแม่นะครับผมก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกไปนานๆนะครับผมขอให้คุณแม่ทางหน้าจอนี้ด้วยนะครับผมมีความสุขมากๆเนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้นะครับผมไม่มีอะไรจะให้นะครับก็คงเป็นความรักที่ลูกจะมีให้ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผม
ก็ขอให้คุณแม่
ทุกคน
ทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะคะ
ครับ
เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ใช่ สู้ๆนะครับ
กอดกอดทุกคนค่ะ
จูเนียร์นะครับวันนี้จะมาบอกรักคุณแม่นะครับเนื่องในวันแม่นะครับขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็อยู่กับเนียไปนานๆขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างเลยนะครับสิ่งใดที่ลูกชายคนนี้ได้ทำผิดพลาดไปนะครับขอให้คุณแม่ให้อภัยแล้วก็ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆลูกชายคนนี้จะเป็นเด็กดีนะครับผมจะไม่ดื้อจะพยายามไม่ดื้อ แล้วก็พยายามไม่ซนนะครับผมโตแล้วนะครับอยากให้คุณแม่รู้ว่าถึงไม่ว่าจะยังไงนะครับความรักที่ลูกชายคนนี้มีให้คุณแม่ก็ยังจะคงเหมือนเดิมเพิ่มขึ้นทุกๆวันทุกๆวันนะครับผมจูเนียร์รักคุณแม่นะครับ
สวัสดีครับ ผมตั๋งซูเปอร์บอยนะครับ หรือว่าเดอะตั๋งเองนะครับผม ก็วันแม่ปีนี้นะครับ ก็อยากจะบอกแม่ว่าเป็นห่วงแม่มากๆนะ อยากให้แม่เนี่ยดูแลสุขภาพดีๆเด้อ แล้วก็อย่าหักโหม อย่าฝืนตัวเองจนเกินไป พักผ่อนได้ก็ขอให้พักผ่อนให้เต็มที่ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น ตั๋งสัญญาว่าตั๋งจะกลับมาหาแม่แน่นอน อยากให้แม่สู้ๆไว้เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็อยากจะบอกแม่ว่า รักแม่นะครับ สู้ๆ Fighting
สุขสันต์วันแม่นะครับ วันแม่ปีนี้ขออวยพรนะครับ ให้แม่มีความสุขมากๆ มากที่สุดเลย แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณแม่มากๆสำหรับทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กมาไม่ว่าจะอยากทำอะไรแม่ก็คอย support ทุกๆเรื่องเลย ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วย ไว้โควิดหมดเนี่ย เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะ รักแม่นะครับ
สุขสันต์วันแม่นะครับคุณแม่ ก็เนื่องในวันแม่เนี่ยผมก็อยากจะ ขอโทษคุณแม่ในเอ่อ ที่แบบเป็นเด็กดื้อที่ไม่ยอมเชื่อฟังคุณแม่ในหลายๆเรื่องชอบแบบว่าเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่แล้วก็เหมือนเชื่อมั่นตัวในตัวเองมากเกินไปจนบางครั้งก็ทำพลาดในหลายๆอย่างในต่อๆไปนี้ก็จะเชื่อฟังคุณแม่ให้มากขึ้นนะครับลดทิฐิตัวเองแล้วก็จะเป็นลูกที่ดีครับจะตั้งใจทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จให้คุณแม่เห็นนะครับยังไงก็ขอให้คุณแม่มีสุขภาพปลอดภัยนะฮะรักคุณแม่นะครับ
สวัสดีครับ ผมอิสแบงกี้นะครับ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาตินะครับ ก็อยากจะมาบอกรักแม่ผ่านโซเชียลหรือว่าผ่านทุกๆคนนะครับ ให้ทุกคนได้รับรู้นะครับ ก็รักแม่มากๆนะครับ แล้วก็ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมกับแม่ก็บอกรักกันอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงเพราะว่าผมมาอยู่กรุงเทพแล้วแบบกลับไปจันทบุรีไม่ได้ ก็เลยไม่มีโอกาสได้กอดท่านยังไงก็บอกท่านว่าเออถึงจะอยู่ไกลยังไงก็คิดถึงนะครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนนะครับ ใครที่อยู่ไกลนะครับ ใครที่ไม่สามารถกลับไปกอดแม่ได้ก็ให้โทรศัพท์ไปบอกคิดถึงท่านบอกรักท่าน หรือไม่ก็ไลน์ส่งข้อความไปหาท่านก็ได้นะครับ แค่นี้ก็แม่ก็มีความสุขแล้วครับยังไงก็สุขสันต์วันแม่แห่งชาตินะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันแม่นะครับ วันนี้แบงก์ก็จะมาอ่าอยากจะอวยพรให้คุณแม่ของแบงค์เนี่ยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับขอให้คุณแม่เป็นแม่ที่น่ารักของแบงค์อย่างนี้ไปนานๆครับแล้วก็ขอให้คุณแม่ไม่ติดโควิด แล้วก็ อยู่กับผมไปนานๆแล้วกันนะแม่คงไม่มีอะไรอวยพรเยอะก็สัญญาว่าจะเป็นลูกที่ดีของแม่แล้วกันนะครับไปไหนมาไหนก็ระวังให้มากๆครับเพราะตอนนี้เชื้อรุนแรงมากครับงั้นก็รักแม่นะครับสุขสันต์วันแม่นะครับ
รักแม่นะครับ <laughs> บอกรักลูกมั่งเร็ว
อ่ารักลูก
เออ แค่นั้นแหละ
แค่นั้นเอง
เนื่องในโอกาสวันแม่ในปีนี้นะคะฟุกก็จะมาบอกรักคุณแม่ผ่านวิดีโอนะคะ เนื่องจากฟุกกับคุณแม่นะคะ อยู่คนละจังหวัดกันนะคะ ก็ไม่สามารถเดินทางมาเจอกันได้นะคะ ช่วงนี้เราก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้คุณแม่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ฟุกรักแม่มากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะฟุกก็มีของขวัญวันแม่นั่นก็คือเค้กวันแม่ค่ะ แต่คุณแม่กินไม่ได้นะคะ ฟุกก็เลยจะกินแทนนะคะ